ชุดโปรครับผม สองพันยี่สิบ คันนี้ทำอะไรบ้างครับช่างบอส
ทำชุดโปรท่อออกขาท่อหน้าเพา
ตอนหน้าเพาแล้วมีอะไรอีก
แล้ว มีอุดิอีจาไทยราง
EGR ท้ายรางอันนี้แถมฟรีใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็บวกแก้วาวล์แล้วก็แถมกระป๋องวิเกตฟรีครับ
แก้วาวแถมกระป๋องลูกเกดฟรีด้วย
ครับผม
โหย คุ้มไหมอย่างงี้คุ้มไหม
คุ้มครับคุ้มแน่นอน
ส่วนลดเท่าไหร่ สามพันเจ็ดร้อย บาท
ครับผม
สุดคุ้มนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับที่ร้าน JEW THO CING นะครับนี่ครับเนียนๆนะครับแก้วาล์วงาน
โอน
ซี เอ็น ซี นะครับของทางร้านนะครับรับประกันให้ห้าปีนะครับ มีปัญหาอะไรเข้ามาเคลมได้ตลอดนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งจุดเก้า ป้ายแดงนะครับคันนี้มาจัดชุดโปรนะครับ สิบรายการนะครับแต่จ่ายแค่สามรายการนะครับมีอะไรบ้าง ท่อสูตรนะครับโปรเจกต์สี่นะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ สอง รีแมปนะครับโปรแกรมของแท้นะครับไม่แรงไม่คิดเงินนะครับสามแก้วาล์วนะครับงาน ซี เอ็น ซี นะครับแบรนด์ทางร้านนะครับรับประกันให้ห้าปีนะครับมีปัญหาอะไรเข้ามาได้ตลอด สี่ EGR แถมให้ฟรีนะครับรายการของแถมแล้วนะครับอันนี้แล้วก็ห้าสายน้ำวนแถมฟรีของแท้ หกทำท้ายรางให้ฟรีนะครับแล้วก็เจ็ดกระป๋องวิกเกตแถมให้ฟรีโคตรคุ้มแล้วก็แปดนะครับได้ส่วนลดท่อสูตรนะครับเจ็ดร้อยบาทฟรีๆนะครับแล้วก็เก้านะครับล้างแอร์โฟร์ให้ฟรีแล้วก็สิบ ล้างกรองอากาศให้ฟรีนะครับร้าน JEW THO CING นะครับ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ จ่ายในราคาแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดีกว่านะครับ อ้าวเบิ้ลหน่อย เสียงตัดดูๆนะครับควันบางๆสวยๆนะ อ่ะ ลองเลย เดี๋ยวเรามาลองดูรีวิวใช้งานจริงกันหน่อยนะครับ จากร้าน JEW THO CING นะครับย้ำไม่แรงไม่คิดเงินนะครับ การันตีความแรงนะครับผมร้าน JEW THO CING นะครับท่านใดสนใจโปรนี้เข้ามาได้เลยนะครับจำนวนจำกัดนะครับสวัสดีครับ